ความรู้สึกเหมือนใช้ทางคู่แล้วนะครับ นี่เป็นทางคู่ขนานระหว่าง บ้านโป่งกับหลังประดุงนะครับ ที่ช่วงทางแยกเมืองกาญจะจะขนานกับสายหลัก ไปก่อนที่จะหักขวาครับ ส่วนบ้านโป่งทางลงใต้นะครับ จะหักซ้าย ขบวนรถที่เห็นเมื่อกี้ก็เป็นขบวนรถ สินค้า เจ็ดสองหก นะครับ ดูจากสีตู้เดามาจากย่านท่าม่วงนะครับ เพราะถ้ามาจากสักโกสินารายณ์ส่วนใหญ่จะเป็น สีเขียวอะ อันนี้ก็เป็นการเดาสุ่มของผมนะครับ นี่ครับเมืองกาญจะโค้งขวา มันโป่งจะโค้งซ้ายอะ ฮะกรุงเทพ
สถานีบ้านโป่ง สถานีบ้านโป่ง รอความที่เราที่สถานีบ้านโป่ง จะใช้สัมภาระลงทางด้านซ้ายมือของขบวนรถนะครับ ที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่ง ความประสงค์จะลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดใช้ประตูทางลงทางด้านซ้ายมือของขบวนรถนะครับ มีความประสงค์จะลงที่สถานีบ้านโป่ง โปรดใช้ความระมัดระวังในการก้าวลงจากขบวนรถด้วยครับ ขบวนรถจอดเทียบในชานชาลาด้านหน้าสถานีเป็นขบวนรถเร็วขบวนที่หนึ่งหกเก้า หยุดรับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทางสถานี กลางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานียะลาครับ มีโดยสารเดินทางไปกับขบวนรถนี้โปรดนำสิ่งของและสัมภาระของท่าน ขึ้นไปใส่ที่นั่งบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยครับ
ป้าผ้าผ่อนไปไหนบ้าง ป้าใหญ่บ้านด้วยโอ้โหใหญ่กว่าเก่าเมื่อวานใหญ่เล็กกว่านี้นี่
หนึ่งหกเก้าโดยสารตลอดขบวนดีพี่เดินทางต่อเลยครับหกหนึ่งครับพี่
มาดูกันใหญ่แล้ว
ขบวนรถเร็วขบวนที่หนึ่งหกเก้าเมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานี
คุณหนาหรือเปล่า
โพธาราม ราชบุรีปากท่อ
เอ๊ะ คุณหนาหรือเปล่า
เพชรบุรีชะอำหัวหินเป็นสถานีต่อไปตามลำดับ
นั่นเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะหายไปอีก
ถ้าไปลงคันลงเขาแล้วเสร็จโจร
ครับ
โอ้ ไม่แน่จริงไอ้ชุดแรกมันไม่ไปกันหรอก
นั่นนะ
เขาบอกเขาจะส่งเขาจะสร้างให้เสร็จภายในในปีนี้อ่ะ
อ่ะ
อีกสามสี่เดือนเนี่ยก็ให้มันเสร็จแล้วอยากจะรู้
<laughs> นี่ก็ครึ่งปีไปละ
งานมาเป็นร้อย
ใช่
ไอ้ที่ทาก็ทาไอ้ที่กอก็กออะไรก็ว่าไป
ใช่ฮะ ตกแต่งปูพื้นทาสี เดี๋ยวมีทีมผู้รับเหมานะครับมาดูพื้นที่สถานีด้วย คงจะได้เริ่มงานก่อสร้างต่อ เร็วๆนี้นะฮะ